มาดูโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันบ้างครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับนำส่วนราชการจากภาครัฐ องค์กรการกุศลออกหน่วยบริการเคลื่อนที่โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอพิชัยครับ ที่วัดประชาสัทธาธรรมหมู่ที่ 4 ตำบลท่าสัก อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ นายนพฤทธิ์สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ก็นำส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรการกุศลในจังหวัดอุตรดิตถ์ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำเดือนสิงหาคม 2567 ที่วัดประชาสัทธาธรรมหมู่ที่ 4 ตำบลท่าสัก อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ สำหรับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ก็เป็นการลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหา ความเดือดร้อนและก็ความต้องการของประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมมอบถุงยังชีพ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเล็กและผู้ยากไร้ มอบถุงยังชีพให้กับประชาชน และการมอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนไปปล่อยในหนองน้ำสาธารณะ ตลอดจนการออกหน่วยบริการของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และก็ภาคเอกชนต่างๆ ทั้งมีการแนะนำให้คำปรึกษาเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน อย่างเช่นบริการตัดผมฟรี รับการร้องเรียนจากประชาชนที่เดือดร้อน การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาถูก หรือว่าสินค้าทางการเกษตรด้วยครับ
ตำบลท่าสักอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ครับเป็นพื้นที่ราบลุ่มประชาชนทำการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวกันเป็นจำนวนมาก จะมักประสบปัญหากับน้ำกัดเซาะตลิ่งในช่วงฤดูฝน คลองระบายน้ำไม่ทันทำให้มีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่เกิดความเสียหายกับพื้นที่ทางการเกษตร อย่างเช่นพื้นที่ปลูกข้าว จึงขอให้ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ช่วยเร่งหาทางช่วยเหลือหลังจากรับทราบรายงานปัญหาแล้ว ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบปัญหาและเร่งทำหาแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต่อไปครับ